เดลว่าไงเดลจ๋าเดี๋ยวออกไป test รถแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ BYD Seal จ้าไม่รู้จะได้ test กี่รุ่นนะเดลอืมน่ารักจังเลยเดล โดดโดดโดดเต้เดี๋ยวไป test รถ BYD Seal แป๊บหนึ่งนะจ๊ะไม่รู้จะได้รุ่นไหนอ่ะอยาก test รุ่น Performance น่ะเออแต่ถ้ามี Premium ก็ test ได้นะลัตเต้นะเดี๋ยวไป test รถแป๊บนึง
ครับเดี๋ยวขออนุญาตไป test รถแป๊บนึงนะครับมอค่าครับ มอค่านะครับนะเดี๋ยวไป test รถแป๊บนึงนะครับมอค่าครับ นะครับ BYD Seal ครับมอค่าครับจะได้พามอค่าไปเที่ยวนะครับมอค่าครับ นะครับมอค่าครับ นี่น่ารักจริงๆจ๋ามองอะไรจ้า ไปเดี๋ยวไป test รถแป๊บนึงนะจ๊ะChaNom BYD Seal จ้า โอ้ยเดี๋ยวได้พาChaNomไปเที่ยวนะจ๊ะ น่ารักน่ารักจริงๆไป test รถแป๊บนึงนะจ๊ะนัว นัวต้องอย่าดื้อนะจ๊ะนัว นอนดีๆนะนัว น่ารักสดใสจริงเลยนัว อืมสดชื่น
แล้วก็เจอ เดี๋ยวไป test รถ BYD Seal แมวน้ำอุ๋ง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 เหมือนตะโก้ลินนะ ไม่รู้ว่าจะขนหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวไปมาแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวนะตะโก้นะอุ๋งอุ๋งนี่มันกะทินี่กะทิก็เหมือนแมวน้ำอุ๋งอุ๋งแมวน้ำสีขาวนะ เดี๋ยวไป test รถ BYD Seal แป๊บหนึ่งนะจ๊ะกะทิจ๋าเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะอุ๋งอุ๋งนะจ๊ะกะทิ นอน นอนไขว่ห้างด้วยนะกะทิน่ารักจริง เดี๋ยวมา
อันนี้รุ่น Premium คือรุ่นกลางนะครับ สีเทา สวยดีมาเดี๋ยวลองขับกันเลยดีกว่า
อันนี้เวลาเราขึ้นมาหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยแอร์เนี่ยจะเป็นแบบ smart air นะคะพี่มันสามารถปรับตามนิ้วมืออย่างนี้ได้เลย อ่าพี่ก้อย
อ๋อ
อ๋อ พี่ลองเดินหน้า นี่ค่ะ Atto ลอง test Atto ทรีมา
ใช่
ตัวนี้ก็มี navi นะคะ มีกล้องรอบคันเหมือนกับของ Atto ทรีเลย
ไปลองกัน อันนี้เหยียบนิดเดียวเองนะเนี่ยนุ่มดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แรงมา
ว้าวว้าว
ไวดีนี่เขาสร้างโรงงานหรือยัง
สร้างแล้วค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ลดแสนห้านะอาจจะลดแค่แสนเดียว
แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยหนึ่งจุดแปดแปดแล้ว เหมือนแบรนด์อื่นๆขึ้นหมดแล้วนะคะพี่ดอกเบี้ย ใช่ค่ะ ตัวนี้มันเป็นขับหลังนะคะพี่ Atto เป็นขับหน้านะ แล้วก็มี
เออ
Memory Seat มีอะไรให้ครบหมดเลย
อ่าฮะ ไอ้หลังคานี่เขาติดฟิล์มอะไรไว้หรือเปล่า มันจะเตี้ยๆกว่าแอปเปิลอะ
อันนี้จอง Atto ไว้นานแล้วเหรอคะพี่
เข้าไปข้างในแล้วกันนะ
จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอาจอนี้ก็ได้นะโอเค
อ๋อเรือสไลด์น่าจะมาจากรถ Atto ทรีที่ยางแตก
ครับ เดี๋ยว อันนี้ Performance AWD ลองซะหน่อย ติด เออตื่นเต้น
ปรับเบาะลงก็ได้ค่ะพี่
อันนี้มัน regen แบบต้องเหยียบเบรกใช่ไหมฮะหรือว่ามันปล่อยคันเร่งก็ regen เลย
อ่าทุกตัวปล่อยคันเร่งก็ regen อยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็คือมีแค่หน่วงเฉยๆในกรณีเหยียบเบรกก็ต้องเหยียบเบรก
แต่ว่ามันไม่ได้หน่วงจนหยุดใช่ไหมหรือว่า
ไม่ค่ะไม่มีระบบ one pattern ค่ะ
เพราะว่า บางรุ่นมัน
ยูเทิร์นใต้สะพานนะคะใช่ค่ะไม่ได้มีระบบนั้นไม่ได้อ่า
ครับได้ครับ
one pattern ค่ะ
รุ่นมันหน่วงจนหยุดเลยใช่ ช่วงล่างมันปกติเนี่ย
อ่าโชว์จะไม่
บอกแล้ว เดี๋ยว ที่มันน้อยไปหน่อย <laughs> ไม่มีที่ให้เหยียบ ว้าว
แต่ประมาณนี้ก็แรงค่ะ
สุดๆน่ากลัว
แต่แรงที่ได้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ใช่เพียงพอแล้วค่ะ
ตัวกลางก็มีสีขาวใช่ไหม
ใช่
ตัวล่างมันรู้สึกมันจะนั่นไปหน่อย ถอยหลัง แต่ให้ปล่อยเก่าๆไปหน่อย อีโก้ดิ <laughs> ปลอดภัยนุ่มนวล อีโก้นี้มันก็ก็แรงแล้วมัน
ใช่
มีหมดเลยอ่ะรุ่นล่างสุดก็มี
อ๋อรุ่นล่างไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ขายแล้ว ใช่ค่ะ อ่า Apple CarPlay จะเชื่อมต่อทาง ยู เอส บี
อ่าไม่ไหนครับ
ไร้ไร้สาย ใช่ค่ะ อันนี้ได้ห้าร้อยแปดสิบค่ะแต่ขับจริงก็จะหักลบยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึง กลับมาแล้ว โอ้โหเหนื่อย กลับมาแล้วนะ ไป test รถมาแล้วได้สองรุ่นละเดวสุดยอดเลยเดวเดี๋ยวจะได้ซื้อแล้วเดวไอ้รถ บี วาย ซี แล้วแหละเต แต่เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะต้องไปทดลองโตโยต้ายาริสครอสก่อนนะ ไม่รู้จะได้ไปรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันนะแต่ตัดเตนะ
มกแค่อยากนั่งรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันไฮบริดเหรอ
เดี๋ยวเราไปลองโตโยต้ายาริสครอสกันนะ ไว้ไม่รู้จะได้ลองเมื่อไหร่นะโตโยต้าเลยนะมอคค่านะ เดี๋ยวเราจะได้รถใหม่นะชันนม ดีใจไหมล่ะชันนม แต่ไม่รู้จะได้รถเมื่อไหร่นะชันนม นะ สดใสจริงๆเลยชันนม ได้ไปลองมาสองรุ่นเลยนัว บี วาย ดี Seal ทั้งรุ่น Premium รุ่น Performance เลยนัว Performance โคตรแรงเลยนัวขับแล้วน่ากลัวจริงเลยนัว คิดว่าน่าจะแค่ Premium ก็พอนะนัวนะ
เมื่อกี้ไปขับ บี วาย ดี Seal มา Performance โคตรแรงเลยเลยตะโก้น่ากลัวตะโก้ เดี๋ยวเราได้รถใหม่นะตะโก้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ตะโก้
ที่แมวน้ำน้อยอุ๋งอุ๋ง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง doodeeDOGs ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้รถใหม่เมื่อไหร่นะครับใช่ไหมนะน้องกะทินะ ไปแล้ว